ขอต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านในการประเมินผลงานการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ ผู้ขอรับการประเมิน นางนภาวรรณโพธาริน ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ สถานศึกษา ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสวรรค์ สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสวรรค์ อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก การศึกษาปฐมวัย จากสถาบันราชภัฏอุบลราชธานี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ประวัติการรับราชการ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บรรจุและแต่งตั้งเป็นพนักงานส่วนตำบล ตำแหน่งครูผู้ดูแลเด็ก การปฏิบัติหน้าที่การสอน จัดกิจกรรมเสริมประสบการณ์ ระดับปฐมวัยต่ำกว่าอายุ สาม ปี งานที่ได้รับมอบหมาย ตรวจและรับพัสดุ เวรอาคารสถานที่ เวรรับส่งนักเรียน สรุปรายงานผลการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของนางนภาวรรณโพธาริน ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร หนึ่งจุดสอง ออกแบบการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดสาม จัดกิจกรรมการเรียนรู้ หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่ายและหรือสถานประกอบการ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง สามจุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ สามจุดสาม นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่อง การใช้กิจกรรมสร้างสรรค์เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก ผลลัพธ์ในการพัฒนาตามประเด็นท้าทาย เชิงปริมาณ เด็กปฐมวัยอายุต่ำกว่า สาม ปี ร้อยละ หนึ่งร้อย มีความพัฒนาการของกล้ามเนื้อมัดเล็กดีขึ้น เชิงคุณภาพ เด็กปฐมวัยอายุต่ำกว่า สาม ปี ภายหลังจากการจัดประสบการณ์ โดยใช้ชุดกิจกรรมสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็ก ซึ่งทำให้การปฏิบัติกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เด็กมีความคิดสร้างสรรค์ และจินตนาการและทำกิจกรรมได้อย่างมีความสุข เอกสารร่องรอยหลักฐาน แบบประเมิน แบบบันทึก ใบงาน และผลงานนักเรียน ขอขอบพระคุณผู้บริหาร คณะครู และบุคลากร ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสวรรค์ทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนในการปฏิบัติงานด้วยดีมาโดยตลอด และขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ที่เสียสละเวลาอันมีค่าในการอ่านและประเมินผลงานของผู้รับการประเมิน ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ สวัสดีครับ